ข่มขู่ทำร้ายเพื่อนร่วมงาน สามารถเลิกจ้างได้หรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย เมื่อลูกจ้างดำรงตำแหน่งพนักงานขาย ได้รับโทรศัพท์จากลูกค้า โดยลูกค้ามีความต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้า และขอวัดขนาดของสินค้า ลูกจ้างจึงได้บอกให้เพื่อนร่วมงานช่วยนำสินค้าไปวัดขนาดให้ แต่เพื่อนร่วมงานมีงานอื่นที่ต้องทำอยู่แล้ว ลูกจ้างและเพื่อนร่วมงานจึงได้มีปากเสียงกันถึงขั้นทะเลาะกัน และลูกจ้างได้ข่มขู่เพื่อนร่วมงาน จนเพื่อนร่วมงานกลัวว่าจะถูกทำร้าย จึงได้ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเมื่อเรื่องถึงหูนายจ้าง นายจ้างจึงได้เลิกจ้างลูกจ้าง เนื่องจากการกระทำของลูกจ้างเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย หรือค่าบอกกล่าวล่วงหน้า หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย